นโยบายรัฐอีกหนึ่งเรื่องก็คือนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายเนี่ย นะครับมันมีความเป็นไปได้นะครับมากน้อยแค่ไหน นะครับถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันจะส่งผลบวกผลลบต่อผู้ประกอบการในกลุ่มอุตสาหกรรมรถไฟฟ้าเนี่ยยังไงนะครับสวัสดีครับพี่บอลครับ
สวัสดีครับอาทิตย์สวัสดีครับนักลงทุน
โอ้โหเป็นเรื่องที่ผมว่าหลายคนเฝ้าจับตามองดูเนี่ยพี่บอลนะว่า มันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่า คุณชัชชาติก็เคยทำประเด็นนี้มาแล้วตอนที่หาเสียงผู้ว่ามาดูรอบนี้ของเพื่อไทยบ้างครับพี่บอลครับเชิญเลยครับ
ครับผมได้ครับก็ เรามาอัปเดตนะครับเพราะว่าช่วง2วันนี้นะครับไอ้ตัวรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายดูเหมือนจะเป็นประเด็นนะครับ ต้องย้อนกลับไปนะครับว่า นโยบายของเพื่อไทยตอนหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้นะครับนโยบาย20 บาท นะครับตลอดสายสำหรับรถไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็แล้วแต่นะครับรถไฟฟ้าที่ใช้ในเมืองไทยเนี่ย จะแค่20 บาทอันนั้นคือเป็นแคมเปญนะครับหรือว่าการรณรงค์ของพรรคเพื่อไทยนะครับพอเพื่อไทยเข้ามาเป็นรัฐบาลนะครับแถมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมซึ่งเป็นคนที่ดูแลเรื่องของค่าโดยสารรถไฟฟ้าเนี่ย ดันเป็นคนของเพื่อไทยก็คือ คุณสุริยะนะครับจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย มันเลยกลายเป็นว่าไอ้ตัวนโยบายเนี่ยมันเลยกลายเป็นต้องโดนผลักดันออกมานะครับเพราะว่าเป็นนโยบายหาเสียงนะครับ วันอังคารนะครับท่านก็ให้สัมภาษณ์สื่อนะครับแล้วก็ออกมาบอกว่า มันยังไม่ใช่เป็น priority หลักของนโยบายของรัฐบาลชุดนี้เพราะว่ายังมีเงินที่ นโยบายอื่นต้องการใช้มากกว่านะครับน่าจะเป็นอีก2ปีนะครับพอหลังนั้นสื่อก็ประโคมข่าวตีว่าทำไมมองว่าไม่ใช่เป็นนโยบายหลักที่จะต้องผลักดันเพราะว่ามันเป็นนโยบายที่หาเสียงนะครับเมื่อวานก็เลยมีการให้สัมภาษณ์จากคุณสุริยะอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ค่อนข้างมีดีเทลนะครับเพราะว่าเราก็ฟังท่านให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เราฟังแล้วเราก็ได้ key take away มาหรือว่าได้ message ของการให้สัมภาษณ์มาใน 2-3 ประเด็นนะครับประเด็นแรกนะครับก็ ท่านบอกว่าตั้งใจเลยนะครับว่าไอ้ตัวรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายเนี่ย เป็นเรื่องหลักนะครับเพราะว่าเป็นนโยบายหาเสียงนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าไม่เป็นนโยบายหลักนะครับยังเป็นนโยบายหลักอยู่แต่ การที่จะเริ่มใช้เรื่องของ นโยบาย20 บาทตลอดสายเนี่ยมันมีดีเทลนะครับมันไม่เร็วในการที่จะผลักดันนะครับถามว่ามันมีอะไรบ้างที่มันเป็นดีเทลแล้วทำให้ไอ้ตัวนโยบาย20 บาทอ่ะมันไม่เร็วนะครับเรื่องแรกนะครับท่านบอกว่าต้องแก้ปัญหาในเรื่องของ ไอ้เรื่องของประเด็นค้างนะครับระหว่างตัว BTS นะครับกับกทมซึ่งให้บริการสายสีเขียวอยู่นะครับอันนั้นก็ดูมีเหตุผลจริงๆนะครับ เรื่องของสายสีส้มนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ผู้ชนะนะครับก็ควรจะประกาศผู้ชนะก่อนที่จะประกาศเรื่องของ20 บาทตลอดสายนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องอะไรที่มันเป็น overhang หรือว่าเป็นประเด็นที่มันยังไม่จบ นะครับโดยเฉพาะเส้นสีเขียวที่เรามองเนี่ย อันนี้มันจะเป็นเรื่องดีเลยเพราะว่ามันแปลว่าเรื่องที่มันหา เรื่องของ solution ไม่ได้ในอดีตเนี่ย มันจะหาเรื่องของ solution ได้ในรัฐบาลชุดนี้ละนะครับเพราะต้องการผลักดัน20 บาทนะครับยกตัวอย่างสายสีเขียวนะครับ ตัวสายสีเขียวส่วนต่อขยายถ้าเกิดว่านักลงทุนเคยเดินทางสายสีเขียวตัวต่อขยายนะครับโดยเฉพาะทางเหนือนะครับที่วิ่งจากหมอชิดไปคูคตสะพานใหม่นะครับอันนั้นวิ่งฟรีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องการเก็บเงินแม้ว่ามันจะเป็น20 บาทและเป็น20 บาทตลอดสายเนี่ย มันก็ต้องมีการตกลงกับ BTS จ่ายเงินเขาให้เรียบร้อยเพราะว่าจะไม่เก็บเงินจะเริ่มเก็บเงินละ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นข้อดีในมุมของเรานะครับเพราะว่าเรื่องที่ BTS จะไม่ได้เงินจากเรื่องของการเดินรถส่วนต่อขยายสายสีเขียวต้องจบก่อนใช้ตัว20 บาทแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นภาพก็คือว่าเรื่องพวกนี้จะเป็นประเด็นที่ต้องศึกษานะครับแล้วทำให้จบนะครับเรื่องที่2นะครับที่ว่าทำไมต้องนานนะครับเพราะว่า ระบบการเก็บเงินนะครับต้องเป็นระบบที่เป็นระบบเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าใครจำได้นะครับเขามีคำพูดที่เป็นเทคนิคเทอมว่าต้องใช้ตั๋วร่วม นะครับตั๋วร่วมแปลว่า ตอนนี้การเดินทางเนี่ยมันควรจะเป็นระบบเดียวกันหมดไม่มีการคิดค่าแรกเข้านะครับยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่านักลงทุนนะครับเดินทางมีบ้านอยู่แถวบางใหญ่นะครับก็แปลว่าจะต้องขึ้นรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับเข้ามา ทำงานในเมืองสมมุติว่าอยู่แถว พารากอนนะครับก็แปลว่าต้องเข้า2ต่อนะครับเข้าสีม่วงเสร็จต้องมาต่อไอ้ตัวสีน้ำเงินนะครับแล้วมาต่อสีเขียวต่ออีกนะครับทุกทางนะครับมันจะมีค่าแรกเข้าทั้งหมดนะครับและระบบ นะครับก็ไม่เหมือนกันด้วยเราจะเห็นว่าไอ้ตัวสีม่วงกับสีน้ำเงินเนี่ยเราใช้บัตรใบเดียวนะครับแต่พอเข้าสีเขียวใช้บัตรหนึ่งนะครับเพราะความที่ระบบมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นต้องมีการวางระบบใหม่โดยเฉพาะของกลุ่ม BTS นะครับ ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่ารถไฟฟ้าเกือบทั้งประเทศนะครับที่มีอยู่เนี่ย มันรันโดยตัวรฟม.นะครับมันมีแค่สายสีเขียวที่รันโดยกทม.นะครับเพราะฉะนั้นระบบเนี่ยของ BTS ต้องมีการวางระบบเรื่องของการเก็บเงินใหม่นะครับอันนั้นคือเป็นสิ่งที่ทำไมต้องมีดีเทล อันที่3คือเรื่องของการ subsidy อันนี้พูดชัดนะครับว่าการทำ20 บาทเนี่ยมันจะเป็นการใช้เงินที่รัฐบาลเนี่ยใช้เงินอุดหนุนนะครับในเรื่องของการลดตัวค่าโดยสารมานะครับปัจจุบันนะครับถ้าเกิดเราไปดู BTS เนี่ย กับ BM นะครับค่าโดยสารเฉลี่ยของเขานะครับอยู่ประมาณสัก33บาทต่อทริปต่อวัน นะครับการที่ลดมา20บาทแปลว่ามันจะมีส่วนต่างที่เกิดขึ้น13บาท ส่วนเนี้ยรัฐบาลพูดชัดว่าเขาจะเป็นคน subsidy แต่ก็มีเงื่อนไขในการคุยกันนะครับแต่อย่าชัดเจนนะครับว่าจะใช้เงิน subsidy ในการประมาณการของเราเนี่ยเราลองestimate นะครับว่าตอนนี้ถ้าเกิดเรามองคนใช้รถไฟฟ้าทั้งระบบในเมืองไทยปัจจุบันนะครับมันจะอยู่ประมาณสัก1ล้านทริปนะครับแล้วต้อง subsidy ประมาณสัก13บาทเนี่ยเม็ดเงินที่เขาจะต้องไป subsidy ต่อปีนะครับเกือบ 4,700 ล้านนะครับรัฐบาลจะต้องมีงบเข้ามาอุดหนุนด้วยตรงนี้ก็เป็น detail อีกนะครับถามว่าจะหาเงินจากไหนตอนนี้มันมีแต่นโยบายที่ต้องใช้เงินทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้แหละครับที่มันทำให้ไอ้ตัวนโยบาย20บาทมันมาไม่ได้ภายในช่วงแรกของการที่รัฐบาลเพื่อไทยเข้ามาเป็นรัฐบาลนะครับถามว่าแล้วมันมี implication อะไรกับไอ้กลุ่มBTS กับ BM บ้างข้อแรกอย่างที่เราบอกว่าเรื่องของ regulatory หรือว่ากฎระเบียบต่างๆที่มันเคยเป็น overhang กดราคาหุ้นมาโดยตลอดโดยเฉพาะ BTS เนี่ยเราคิดว่าตัวเนี้ยมันจะค่อยๆคลายปมและเมื่อคลายปมตัวราคาหุ้นก็จะค่อยๆปรับตัวสูงขึ้นตามความกังวลที่ลดลงนะครับสายสีเขียวส่วนต่อขยายที่เราบอกว่า เป็นตัวใหญ่เลยนะครับเขามีเงินที่ ไม่ได้รับค้างกับไอ้ตัวกทมเนี่ยประมาณ 25,000 ล้านนะครับเฉพาะค่าเดินรถสายสีเขียวส่วนต่อขยายนะครับยังมีค่า E&M อีกนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะต้องจบและ going forward นะครับอันนี้คือเรื่องใหญ่เลย going forward แปลว่าไปข้างหน้าเนี่ยจากที่ไม่เคยได้เงินนะครับในการเดินรถสายสีเขียวก็ต้องได้ละ นะครับนั่นเป็นข้อดีของ cash flow เลยนะครับอันนี้คือเรื่องที่เรามองว่าราคาหุ้น BTS น่าจะต้องตอบสนองเรื่องของไอ้ความที่กฎระเบียบเนี่ยมันมาทางเขามากขึ้นนะครับ BM นะครับโอกาสที่จะได้เป็นผู้ชนะสายสีส้มก็เยอะขึ้นเพราะว่า รัฐบาลชุดนี้แทบจะไม่มีการพูดถึงเลยว่าสายสีส้มต้องเอากลับมาประมูลใหม่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าต้องการประกาศผู้ชนะเรื่องสายสีส้มเร็วๆนะครับและทำมาแล้วด้วยนะครับก็น่าจะตกไปที่ BM ซึ่งมันก็คลายความกังวลอีกว่า BM ชนะแล้วแล้วไม่ได้เซ็นสัญญานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของกฎระเบียบต้องถือว่าเอื้อให้กลุ่มนี้เนี่ยราคามันเพิ่มขึ้นนะครับอันที่2ที่เรามองว่าเป็นข้อดีคือว่า20 บาทมาตลาดเคยกังวลว่าโอเปอเรเตอร์แต่ละเจ้าต้องมา subsidy นะครับแต่อันนี้ชัดเจนว่ารัฐบาลควร subsidy เพราะฉะนั้นความกังวลที่กำไรจะลดลงจากการที่จะต้องเข้าไปอุดหนุนเรื่องของ20 บาทไม่มีละนะครับถามว่าแล้วเรา recommend ยังไงกับหุ้น BM กับ BTS ก็ซื้อทั้งคู่นะครับ BTS เนี่ยเราให้ target 8.50 บาทนะครับ BM เราให้ target 11.50 บาทนะครับความกังวลเรื่องกฎระเบียบที่เราบอกตอนต้นจะทำให้ราคามันขึ้นไปได้นะครับ BM เนี่ยชัดเจนนะครับว่าเรื่องของตัว earning growth เนี่ยมันเป็น story หลักเลยต่อให้ไม่ได้มีเรื่องกฎระเบียบนะครับจะเห็นว่ากำไรเขาเดินหน้า เป็น record ตลอดขณะที่ไอ้ตัวราคาหุ้นสวนทางซึ่งมันไม่เป็นเรื่องที่มันสมเหตุสมผลอยู่ละสำหรับการลงทุนนะครับกำไรขึ้นราคาหุ้นลงมันดูคนละทิศคนละทางซึ่งเรามองว่ามันเป็นโอกาสในการเข้าซื้อของตัว BM นะครับ BTS กฎระเบียบกฎราคาหุ้นตอนนี้ดีขึ้นก็ผ่อนคลายนะครับเพราะฉะนั้น มุมของเราตอนนี้เรามองว่ากลุ่มไอ้ตัว BTS BM นะครับราคาตอนนี้ถือว่าต่ำมากๆความเสี่ยงน้อยนะครับเรื่องในอนาคตมีแต่เรื่องที่น่าจะเป็นเรื่องเป็นบวกสำหรับกลุ่มนี้นะครับก็เลย recommend ซื้อทั้งคู่นะครับ BM กับ BTS ครับ